ย
เย่นะผม
เจออะไรไหม
ไม่เจอเลยครับพี่น้อง
ตึ๊ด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 ไม่เจอ ต้อง ต้องข้างหน้าข้างหน้าสิบเอ็ดข้างหลัง
กี่ก้อน
ไปเลย
กี่ลูกไม่รู้เริ่มตุดแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
จะกระเด็นมาหาพระเจ้า
เออดี โอ้โหกระเด็นมาหาข้าพเจ้าจริง
โอ้ย
โอ้ยระวังระวังระวัง
ว้าย กดโอ้โหกดกดไม่ได้
โอ้ไม่ได้มีอยู่สูงเกิน
แต่ตัวละครแล้วก็แขนสั้นเกิน
เจอไหม
ไอ้นี่
ข้างบนคืออะไรข้างบนคืออะไร ข้างบนคืออะไร ไม่เจอ
ไม่มีใช่
ไม่เจอ
รู้สึกระเบิดไประเบิดมาเริ่มแหลกแล้ว
เออทำไมเราไม่แหลก โอ้เสียงแขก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 ดีใจเลย ระเบิดอย่าอย่ามาหาข้าพเจ้าเลย หาครึ่งที่หายหาครึ่ง
กลางโล่ใหญ่
อย่าอย่า
ระเบิ ด
โง
ไม่สะใจมากเวลาระเบิดอ่ะ
่
โอ้ย
เรียบร้อยดู โอ้ มองหาข้าพเจ้าก่อน
รู้สึกเริ่มแหลกแล้ว มันแหลก
มองหา เริ่มเลยครับหรือว่าสภาพหรือว่าเป็นเบสล็อกวะเบสล็อกเริ่มเริ่มเยอะเริ่มแหลก เบสล็อกมันเยอะขนาดนั้น สุดท้ายไม่เจอต้องต้องวางสิบเอ็ดเท่านั้นอ่ะ เฮ้ยเจอเจอหนึ่งหนึ่งกล้องหนึ่งกล้อง
ตาถั่ว ไหนวะ หัวขวา
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เป็นเหี้ยเลย
โอ้โห ระเบิดต้นน้ำไม่เห็น
น้องน้องน้องไม่ทำอะไรตรงนั้น
เฮ้ยสองกล้อง
What the fuck
น้องน้องสองกล้องเลย
แต่ว่าการทำ ยิงหัวก็แล้ว
เนี่ยดูดิ
แต่วิธีการทำของเราคือต้องใช้โคตรมหาศาลกว่าจะได้แต่ละอัน
สองกล้องเลย ไปอยู่ทำอะไรอยู่บนหัวเปล่าลูก
มึงต้องต้องการอะไรจากโอ้โหเกือบตกเกือบลงไปแล้ว
อืม
เจอวะเจอแล้ว
ไอไอเบะมานี่โคตรเยอะเลยสามลูกแล้ว โคตรตรงนี้ อื
หรือว่าคนบอกว่าทำไมพี่คุณต้นทำไมคุณเร็วในขนาดนั้นมีฟอร์จูนกับอะไรในคิวนะ
ม เออแล้วก็เอฟเฟก เอฟเฟกขูดเร็วไอวีบอกได้ว่าเร็วมาก
โอ้ยโอ้ยแต่ว่าพี่
อ่ะ
โอ พี สุด
อ่ะคลิปสองนาทีได้เปรียบพื้นที่
หนึ่งสอง
สองสามไปเลย
สามลูกเดียวก็พอไม่ต้องหลายลูก
เออเออ
ยังแม่งแหลกเหมือนเมื่อกี้
นั่นไง
โอ้ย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 ไฟเผา
ไฟเผา
โอ้ยตก
บุดลาวา เฮ้ยโจรตัวนี้ทำไม
ว้าย
วิ่งเลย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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยระเบิดสปุย
<laughs> อย่ากระเด้งมาเออ
อืมอยู่ใต้เป็นล็อกปลอดภัยสุด
เออเบนเรามาช่วยฮิวเรา
จะว่าถึงเราจะอยู่ใต้ในบอทเลดบ็อกแต่ว่าเลดบ็อก
ปะ ก็
แต่ว่าโดน damage อยู่ดีเอาไปไปจ้า
เจอไหม
ไม่เจออะไรเลย
เออ ไม่ใช่มันดบหัวอยู่ข้างบนนั่นเลย นี่วายเท่าไหร่คือ
อืมดูให้ดีดูให้ดี
วายเท่าไหร่รู้นะไม่มันไม่มีบอก
วายสิบเก้า
สิบเก้าโหลงมาลึกมาก พอสิบเอ็ดเป็นทางที่ดีสุด
หนึ่ง
สอง
สองโอ้
ระวังระวังระวังด้วย
โอ้โอ้ โอ้ยระเบิดเต็มหน้า
ไปเลยไปเลยจ้าเดี๋ยวไฟสปุยแล้ว
ไปไม่ได้เว้ยหนีไม่ได้ไป
เฮ้ย
ระเบิดตูกูอีก เดี๋ยวเช็คก่อนกันโอเคก่อนหนึ่งสภาพดีอยู่
โอ้
ไม่
โอ้ยตัวอีก หาขึ้น หาขึ้นไม่มีโอเค
เปียทอง
เริ่มแหลกแล้วเจอเบสร้อนแล้วเริ่มแหลก
เคลงมาช่วยกันขุดเป็นล็อกกันไหม
เอ๊ะปากกลัวแล้วเนี่ยดูดิดูเบนล้อไปช้างไปช้าง <laughs> ปากกลัวเออบอกเบนเราว่า
<laughs> บากลัว
เบนเราว่าอยากปากกลัวไหม
ช่วยคนไหนคิวช่วยกดเป็นล็อกหน่อยเผื่อได้
คนตัวไหนนี่เหรอ
อันนี้แหละ ถ้ามันแตกได้นี่คือสุดยอดเนี่ย
อืม
อะไรวะ
อะไรวะ กูนี้เลยกูนี้เลยกูนี้ ปุ่ม โดน
โดนามิสกิตบินี่
แหลกเริ่มแหลกอาการเริ่มมันเริ่มแหลกมา โอ๊ยเจอเจอใครตี บอกมือล่าง ใครตีเฮียอะไรวะ มือมือ
อืมกดกิ